ลูกค้าให้ให้ดูน้องเมล ผมยาวให้นะคะ ตอนนี้น้องผมยาวเรามีอยู่สามตัวนะคะอ่ะให้ดูตัวที่หนึ่งนะคะ ภาพงานออกจากโกดังนะคะ ไม่ได้ทำผมอะไรให้นะ ตัวที่หนึ่งน้องตัวข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้นะคะ ผมด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ ต้องไปทำสปาผมเอานะคะ เป็นของแท้ค่ะลูกค้าเป็นของแท้นะคะ เนี่ยค่ะ Pilot Ink นะคะ อ่าผมน้องถือว่า เออคือดูรวมๆก็ได้อยู่นะ แต่ว่าคือ ไม่ใช่ลูกชุดใหญ่ๆที่น้องตัวนี้จะใส่ได้อะลูก คือผมตรงเนี้ย มันจะมีความบางหน่อยนึงนะคะบนข้างหน้าเนี่ยค่ะ ลูกค้าต้องไป คือเวลาแต่งตัวก็ไม่มีปัญหาหรอก ก็ใส่หมวกใส่อะไรเอานะ นี่คือตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ อ่ะต่อไปถ้าเป็นผมยาวก็จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ผมน้องไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ผมน้องไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ข้างบน สวยงามนะคะ ข้างบนสวยงาม ผมน้องไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่า น้องอ่ะจะมี รอยเขียนข้อมือที่น้องคนเก่าเขาเขียนมาค่ะ ลูกค้าต้องไปหาวิธีลบเอานะ อาจจะเอาทินเนอร์หรืออะไรก็ก็ลองดูนะคะ เพราะว่าแม่ค้าไม่ได้ทำให้นะคะ อันนี้ตัวที่สองสองอ่า ต่อไปตัวที่สามนะคะ เป็นตัวน้องสีน้ำตาลนะคะ เนี่ยนะคะ ตัวนี้น้องน่ารักมากเลย เดี๋ยวแม่ค้าต้องแกะออกมา เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แม่ค้าต้องแกะ อ้าวเก็บดีเกิน โอเค น้องสีน้ำตาลเนี่ย หน้าตาน้องน่ารัก แต่ว่าปัญหาคือน้องอ่ะโดนซอยผม ซอยผมหน่อยนึงนะคะ อ่ะโอเค เราใส่ถุงเก็บไว้อย่างดีเลย เพราะว่า อ่าน้องน่ารักมากนะคะ นี่นี่คือข้างหน้านะคะ ผมน้องโอเคนะคะ พอดีใส่ถุงเก็บไว้ดีไปหน่อย อ่านี่นะคะ ข้างหน้าน้องนะคะ แล้วก็ข้างหลังน้องเนี่ย เห็นไหมคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ อ่า นี่น้องโดนซอยผมแบบนี้นะคะ แต่แต่ไม่มีปัญหานะ ลูกค้า เอาไปแต่งตัวเอาไปอะไรก็ ก็ไม่มีปัญหานะดู คือถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นตัวแม่ค้าเองอะเนาะ ถ้าซื้อไปเล่นเองอะไม่ได้เอาไปปล่อยต่อนะคะ นี่คือน้องตัวสีน้ำตาลค่ะ โอเค นี่นะคะ นี่อีกตัวหนึ่งของเรานะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมี ผมยาวมีหนึ่งตัว มีหนึ่งตัวนะคะ มีหนึ่งตัว มีสองตัว ค่ะ มีสองตัวนะคะ เอาไปเป็นทีมก็ได้นะคะ ลูกค้า เพราะว่าเวลาเราเล่นน่ะ เวลาเราได้ชุดได้อะไรมา ลูกค้ากดติดตามร้านไว้เลย กดติดตามร้านไว้แล้วก็เวลามีอะไรมาเพิ่มเราก็จะเอาไปลงใน ในสต็อกอะนะคะ เอาไปลงในสต็อกลูกค้าก็สามารถที่จะหาของที่ขาดได้เรื่อยๆนะ เอาหนูจะยกมือไปไหนเนี่ยลูก คือสภาพเนี่ยคือออกมาจากโรงงานนะคะ เอ้ยออกมาจากโกดังคือเราไม่ได้ ไม่ได้อาบน้ำ <laughs> ไม่ได้สปาผมอะไรให้นะคะ ราคาก็ตามนั้นแหละ เพราะว่าถ้าไปสปาผมอะไรอย่างนี้ต้นทุนเราก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ก็ถ้าซื้อไป เอ้ามีที่จริงมีสี่ตัวนะ แต่ว่าให้ดูแค่สามตัวเพราะอีกตัวหนึ่งผมน้องไม่ไม่ค่อยสวย นี่นะคะลูกค้า ถ้ารับก็แจ้งได้เลยว่าเอาตัวไหนวงมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ